สำบายดีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวแพรสาวสะหวันนะเขตนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวแพรก็สิพาพี่น้องเนาะมานี่ เฮ็ดนี่เนาะพี่น้องไอ้ปัก หมุดความคิดเห็นเนาะช่อง ยูทูป นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า หลายคนอาจสิบ่เข้าใจว่าปักหมุดไอ้ช่อง ยูทูป นี่ เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวแพรก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเนาะว่าเขาเจ้าเฮ็ดกันแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ยากเนาะพี่น้องง่ายๆเนาะพี่น้อง ลำดับแรกก็เข้ามาเลยเนาะ ช่อง ยูทูป ของเราเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ กดเข้าไปหม้องช่อง ยูทูป เนาะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็มันสิพ้อหน้านี้เนาะพี่น้องก็ กดเข้าหม้องที่ว่ามีรูปภาพเราเนาะพี่น้องเนาะตรงขวามือเนาะพี่น้องเนาะ กดจิ้มเข้ามาเลยเนาะ นี่ แล้วก็สิเข้ามาหม้องที่ว่า ช่องเรานี่เนาะพี่น้องเนาะกดหม้องช่องของคุณนี่เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาก็สิเจอหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิ กดเบิ่งเราก็สิเบิ่งวิดีโอเราที่เราแชร์ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เราก็กดแบบนี้เนาะพี่น้อง แต่มันสิมีไอ้ความคิดเห็นแม่นบ่พี่น้อง ข้างล่างนี่เนาะพี่น้อง พี่น้องเห็นกันอยู่บ่ นี่เนาะพี่น้องกดหม้องนี้เนาะหม้องความคิดเห็นนี่เนาะพี่น้อง เรากดเข้าไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือ ยังบ่มีอันผู้เขียนความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเราสิพิมพ์เข้าไปหยังเนาะพี่น้องเนาะ พิมพ์เข้ามาเลยเนาะ ฝากติดตาม ช่อง เฮาก็โพสต์เข้าไปเลยเนาะพี่น้อง นี่ขึ้นเลยเนาะพี่น้องเฮาก็สิมาไอ้จิ้มตรงจุดสามจุดตรงไข่ปลานี่เนาะพี่น้องเห็นกันอยู่บ่นี่เนาะพี่น้องเนาะอ้าวกดเข้าไปเนาะพี่น้องเฮาก็มาไอ้ใส่ตรงที่ว่าตึงมันเขียนว่าตึงนี่เนาะพี่น้องนี่อืมตึงกดไปเลยเนาะพี่น้องนี่เห็นว่าพี่น้องมันก็สิได้แล้วเนาะปักหมุดความคิดเห็นเนาะพี่น้องส่ง ยูทูป เนาะพี่น้องง่ายๆบ่ได้ยากเนาะพี่น้องเนาะลองเฮ็ดกันได้เด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ยากง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะจังได้กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสาวแพรในเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องทำคลิปต่อไปเนาะสาวแพรก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ